ต้องใส่อีโมง
สำหรับที่นี่นะจ๊ะเพิ่นมีบริการเครื่องดื่มอาหาร มีโรงครัวไว้ค่ะ แต่ว่าต้องทำใจแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าคนหลายเนาะค่ะ
เออไปจองก่อนโลด
ลำดับเฮ็ดอาหารอาจจะช้าแหน่ต้องเผื่อเวลาไว้จ้ะ
ยังดอกก็เจ้าก็มีแล้วนี่ เขาก็อยู่ตรงนี้แหละ ไปจอง
อาจารย์ปูซาไหมเหรอ
กูละบอก เอา
ไม่มันต้องคนหนึ่งต้องไปก่อนนะ
กลับมาที่เดิม ยังไปเบิ้งถ้าก็เจ้าบ่หลาย
ไม่เบอร์ตกนายโน่นมา
เว้ย
โอ้ยโอ้ย
มันมาสองคนมันหนักตัวนี้ไงเวลาเนี่ยมันก็เข้าไปข้างใน
เจ็บ
นี่หยังล่ะ
ให้ <laughs>
เว้ย
เป็นโคกกันแล้วนะเป็นโคก
ใครที่มี เด็กน้อยนะคะ ต้องดูแลเองเด้อจ้ะเพราะว่าเครื่องเล่นก็ถือว่าอันตรายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่ แต่เครื่องเล่นที่สูงๆนี่ก็ น่าจะสำหรับผู้ใหญ่เด้อจ้ะ
เขาน่าจะขยายเนาะ ขยายแพนะ
เขาก็น่าจะขยายอยู่ละมั้ง เพราะมันช่วง ที่เห็นจ่อๆเนาะก็สง ฮอดสงกรานต์
เป็นในวันนี้คน
มีคนแล้วเหรอ
เอาไปบอกเก้าเวลา เขาต้องย้ำเข้าไปข้างในก็ได้
<laughs>
เฮาเอาเฮาก็ไปอยู่ฝั่งพุ่นแล้วก็เจ้าอยู่ฝั่งนี้
แถวบ้านเฮา มีจ้ะเพิ่งเปิดโดนหรือยังฮะเนี่ย น่าจะหลายเดือน
น่ะ โอ้น่าจะหลายเดือนแล้วจ้ะ
เพิ่งเปิดค่ะเพิ่งเปิด อ๋อเปิดไอช่วงลอยกระทงค่ะ บ่ไกลเลย จะเรียกว่าอะไร ไม่ไกลจากบ้านหนองลาดเฮาเด้อค่ะ ประมาณขับรถประมาณ10 กว่านาทีก็ถึงแล้วจ้ะ
ผมมาเชียร์ให้
โอ้สวัสดีคำเด้อสติ
พอดีช่วงนี้ มันร้อนนะคะ ก็เลยต้องมาคลายร้อนกัน <laughs> อยู่บ้านก็ร้อนอีหลีลมพัดมาก็ มีแต่ลมร้อนแล้วจ้ะ
ไข่เว้ย
ต้องเต้น้ำพุ้น
เมื่อวานนี่ก็สิไข่
เอา อีเติ้ล พี่นกข้าวหนาจังมาจังมาเย็นสบายค่ะอยู่นี่ แพมีทั้งหมด8แพแต่แพสุดท้ายเป็นแพใหญ่นะจ๊ะ
เอออย่าเฝ้า
คนลงเล่นหมดแรงแล้ว อย่าว่าเอาคืนยังบ่คุ้ม
กับเขาบ่มาง่ายเด้อสิบอกให้เด้อ
<laughs> ผู้ใหญ่80 บาท เล่นยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เจ้ากระเล่นแห้งเกิน
เอาเดี๋ยวมั้ง เบิ่ง รู้สึกว่าจะม่วนกว่าหมู่ <laughs> ลูกๆพักแล้วอยู่ไอ้ตรงบอลลูนใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ เวลาประมาณ บ่ายสามเริ่ม ครึมๆค่ะมีเมฆ นิดหน่อย บรรยากาศดีนะ เอาอย่าฉีดมาเด้อล่ะ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆเด้อค่ะบ่แม่นว่า ว้าวเด้อนี่ไอ้ แพ้น่ะก็บ่ว่างค่ะตอนนี้ต้องแบ่งกันนั่ง เอาอยากโชว์เอา <laughs> โอ้ย มันจะไม่หมดแรงได้ไง
มาได้คำได้หลายชั่วโมงอยู่เด้อ
เล่นน่าจะเล่นได้ถึงประมาณ6 โมงแล้วนะคะแต่ว่าซุ่มที่นั่งกินข้าวประมาณทุ่มหนึ่งนะคะเพิ่นบริการฮอดทุ่มหนึ่ง แต่ต้องเผื่อเวลานะคะไอ้ถ้าคนหลายๆนี่ต้องเผื่อเวลา มาพร้อมเด้อค่ะเพราะว่าคิวหลายอีหลีค่ะ เหมาะสำหรับเด็กๆแต่ว่าต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะคะเพราะว่ามันมีเครื่องเล่นหลายหลายอย่างเนาะ อาจจะหลบมุมกันนิดหน่อยแล้วก็ โซนด้านผุนจะเป็น ของผู้ใหญ่นะคะเพราะว่ามัน ต้องปีนขึ้นไปเนาะจ้ะ
จะพูดเอว
ซุ้มก็จะประมาณนี้นะคะมีซุ้ม แล้วก็มีเสื่อบริการ ส่วนเครื่องดื่มอาหาร มีบริการนะคะ
เอาเลยเด้อบ้า ไปละเอาบ่เล่นเฮียง
เป็นแต่อันนั้น
เป็นอย่างซุปบอก
อ้วนกว่าหมู อ่ะ อันนี้น้องลิต้านะคะ อยากมาแต่เช้าละค่ะ แต่ว่าทีมงานเพิ่งพร้อมกันประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วจ้ะ เรามาตักทางคือเก่า เข้าไปข้างใน เข้าไป แชร์ก็ต้องแชร์กันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้คนหลายนะคะ
มีอยู่กับ
คนเยอะ คนเยอะ
ลงแซ่น้ำรถน้ำรถ
อ้าว บ่ต้องไปบอกเขาไว้เด้อนั่นว่าหมู่สิมา
ไปล่ะ
เขาลงไปดอกเขาก็สวมเจ้าเลย เอานะขวัญ
บ่
อันที่ว่า
เอาเป๊ปซี่มา
เขาเล่นน้ำค่ะ
โอ
นั่นเห็นบ้อกเขาขึ้นมาแล้วเขาไปห้องว่าแพ้บางเลย เขา
บ่คันเขายางมาเขาก็ว่าเขามีสองเจ้าแล้วแค่นี้
อ๋อเอาแก้วให้หน่อย แก้วเก่าของเราอยู่ไหน
ว่าแต่เขาอุ้มกุ้งว่าเขาเล่นน้ำทานลงแพ้
อันที่เขานั่งกินอยู่หั่นน่ะ
แล้วก็ว่า น้ำเปล่านะ
นี่แก้ว
เอามายังมาอยู่ฟังเดียวเด้อหนึ่งเด้อ
ย้ายมองก่อน
เออแพ้เอียงเด้อ
แพ้เอียง
ไปย้ายมองก่อน
เอามาอีกละน้ำนะ
ว้า
นึกว่านาง
น้ำมาอีกละน้ำนั่น
เหมือนเดิม
บอกไงน่ะเขาเจ้าเอาไปค้นหา น้ำมันก็อะไร อันที่อ้วนนี่
บ่แม่น
อ้วนแล้วอยู่ผูนแล้วเมียแล้ว
ไป
มาเปิดน้ำเออเดี๋ยว
บ่คือบ่คือ
อันนี้น้อยน้อยมาต้องนายเบอร์บ่ล่ะ
บอได้ล่ะ
มานายโมจากจักคนบ่
เอาเคยพูนโตโดนหน้ามังหันสี่คนเอาคืนเนาะ
บดแห้งละนี่อีก 2 ชั่วโมงแล้วตายพอดีนี่
เออ
แล้วอ้วนทำยายน้องอีหลีแล้วใส่เสื้อซูซีบอันเดียววันนี้แล้วโดดน้ำ
อะไรก่อนหมูเนาะ
กันเอาแล้วจ้ะ
สี่คนจังเอาแล้วขึ้นได้
อยู่ใส่ล่ะ
เพื่อนดิ
เอ้ยพูน
เอาไงนะ
เอามาเข้ามาข้างในพี่
มาอยู่นั่นแหละ
ยืนเอาไปพูด
ยืนอยู่นั่นแล้ว
พูนไปพูน
พระเจ้าย่างอยู่
เราต้องเข้ามาแล้วก็ยืนฟัง
เอา
อยู่หันแหละ
น้องไปยืนข้างพ่อนั้น เขาอันนี้ล่ะเขาอันเลยพูดนี่ล่ะ
ข้างนอกกันลูกอยู่ข้างนอกกันเปียก
เดี๋ยวอยู่นี่นะ น้ำโคก
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ไอ้น้ำมาแล้ว ไปเดินไป
ไปเมีย
อยู่น้ำมาสั้น
น้ำเปล่าน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำไว้กินเนี่ย
ได้ข้าวตัว
ไหนไปไหน
ตายกับพ่อไว้ไว้กูไปซอยเนาะ
ว้าย
โอ้ยไว้บ่ได้เห็นยานเด้อว่ามันสิเล่นหน่อยธรรมดาบ่แม่นตัวนี้
ลงไปเฮ็ดหยัง ลงไปเฮ็ดหยัง
ไม่ก็ลงไปเล่นน้ำพี่แล้วว่ามันสิเล่น
เอาความรู้สึกเอา
ลงเล่นข้ากันนะอยากเห็นบ่มันนี่ขากับบ่ถึงกันนั่นกันนี่
เอา ยาย
เดี๋ยวคือมีห่วงยางจับโตห่วงยางมันได้
ห่วงยางมันได้
ห่วงยาง
โอ้ยก็ลงไปซอย
เขาคือจากว่าไก่อะไรอยู่ไปซอยเนาะ
เขา จากว่า ได้
เออ
น้องเดี๋ยวมันตายน้ำนะ
คือมันเรียนได้สู้ตัวไปเรียนอยู่
แค่ว่างเราบอก
จ้า
อันนี้ได้บ้านของลาดเฮาเด้อจ้ะเนี่ย
จ้าลงอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวหนู หนูอย่าให้พี่เขาออกก่อนน้องย้ำเลยพี่เขาออกก่อนลูก
จะของแล้วว่าสิมาเล่นสิกล้าลงบ่ หยัง
ขา
ขาหัด
ขาหักก็อยู่ในจ้ะ
ขาหัดบ่
ก็ยังไง
อ้าว
รองเท้าเราน่ะระวังตกนะ
ตกกับว่าจมเนาะเกือบซื้อ
ไหวมึงจะไปรอดไปเอาบ่
ไม่
ไม่
เออก็จะเอาไปเอาดอก
น้องกินน้ำยังลูก
เอาไว้ขอบโทษเอาไว้กลาง
โคก หรือน้ำเปล่า
ข้าวไหนเอาไว้กลาง
ไม่เดี๋ยวแล้ว
น้ำเปล่ากินน้ำแม่
ดีไหมนี่พี่
ไม่ต้องเอาไว้นั้นเด็กมันเปียก
โอ้ปฏิมาสมโตอี
น้องรีบีกันเนาะ
ปูนจะเบิ่ง
ไม่
โอ้ยจะไปบ่ได้
เนี่ย
ตา
เออไป
เดี๋ยวเพิ่นเสียง่าย
ไปรอบนึงแล้ว
เข้ามามาเนี่ยเข้ามาสิ
ไปรอบนึงแล้ว
พี่เขามาพี่นักตู้ปั๊มพี่บ้านนี่เจ้าไปเร็ว
เข้ามาโลดเตะตัวนั้นดอก
เอามาเลย
เอานี่นน เข้าไปได้ว่าจะเหยียบสาด
อย่าเหยียบซาลุงอย่าเหยียบซา
เฝ้า ขยายอาณาจักรเร็ว เจ้ากำลังวุ่นวาย
ว่ากันยำมาหมดละ
สัตว์เปียกแล้วสัตว์เปียกแล้ว
กันยับมาดิ สายามา
อ้าว
สายามาสายามาสายามา
เปียกคือเก่า
เปล่านางคืน
หามออกไปข้างนอกคุณเปียกอย่าเป้าหันหัน
ยุคของคางยุคของคาง
หันนั่นทีหันนั่นเปียกมันเปียกฟังนั่น
อ้าว เล่นและก็หิว
ไม่หมดเด็ก
เลยฮะนี่
ไปเนี่ยได้ไปเนี่ย
ไหนดึงไปมันเปียกนั่นบอหันหันเออ
ไปโอ้สภาพ เอาออกไปเจ้านี่หน่อยเจ้าเปล่า
ยังก็แลนตีบ่อนน้อยเท่า
เอาตอนเขาก็เปล่า
เสียไม่ไม่ผ่านไม่ได้ยินเลย
กำลังแย่งตัวกันได้
งั้นก็ยังห้องฝัง
มันเสียงแอฟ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 อะไรไม่รู้ ไม่เอามาอันเดียว
เดี๋ยวจะกระจาย
ไม่ยินเลยเหรอ
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ทันทีเลยเนี่ย
เอาวางไว้มาอย่างนั้นถอดออกเลยแล้วก็เสียบตัวใหม่เข้า
โอ้เปียกค่ะเปียก
ซองนั่นในซองนั่นซอง
มาเริ่มใหม่เลยมาเริ่มใหม่แล้วครับ
ซองดำข้างนอกนะ
กองดำกองดำอันนั้นอยู่ในนั่นเด้อโอ้ยนอดแต่ตอมนั่น ไอตัวอันไอจิ้มนั่นอยู่ในกล่องอันนั้นน่ะในนี้ถุงน่ะ
ใช่ไม่ได้
ดันเข้าไปสิรูมันมีแค่นั้นเอง
นั่งแม่ บ่เปียก เออ แม่น
หมุนตัวล่างออกหมุนตัวล่างออกหมุนตัวล่างนะ
กินแล้วก็ลงไปเล่น
หมุนออกเลยอย่าให้ตัวขาวหมุนตามเลย
กินแล้วก็ลงไปเล่นฮอนตัว
เนี่ย ล่างออกออกมาเลย
ไม่เทสไม่เฮิร์ตอะไรเลย
หมุนให้มันหลุดไปเลย เอาตอนนั้นใส่คืน
จองแล้วก็จ่ายเข้าเรานอกจากว่าจอง
น้ำเปล่าด้วยไหม
ราคาเหมาเลยจองราคา
เอากินกินกิน
ถ้า จองเรามาเราก็จ่ายตังค์ ก็เลยว่า แยกนี่ มีหอมมากินบ่
ถือก่อนแป๊บนึงยังไม่ได้ กดอะไรเลย
เปิดไข่มันไหมนะ โอ้มันกล้าเลยก็กล้าเนาะ
ไม่ได้ตัวกับเกมมาเรียน
ได้
บรรยากาศสดๆเลยนะจ้าบรรยากาศสดๆ พักยกก่อนตอนนี้นั่งกินข้าวกินน้ำก่อนเลยจ้าพักยกเจ้าจ้า
เดินได้นะเด็ก
ไหน โอ้เก่งใช่ปะ โอ้ มันเก่งอีหลี
ไม่เขา
น้องเดินได้สุดยอด
ตกใจ
ไหนว่าเดินได้วะ
เอาเมื่อกี้มันเดินมา
บ้าโอ้กำลังจะโชว์ มันเป็นผิดพลาดตรงไหนวะไม่ได้เช็คก่อนเลยนะ
เริ่มใหม่ว่ะ เวลาน้ำกับลูก
ไม่น่าเริ่มใหม่
เขาเจ้ามาหลาย วันนี้ดีละ เอามาสักสี่หาคน
20 นาทีแล้ว
แก่งแหลกเมียน
แย่เลย
ผลไม้
ขออภัยสำหรับเสียงนะครับตอนนี้กลับมาใช้ได้ละ แวบแวบแวบแล้วเลยจ้ะ
ว่าเขาเจ้า หลาย
นี่ตัวอะไรเนี่ยเดินหาหน้าเนี่ย พยูนน้อย
แต่ว่าซื้อมาไปให้เด็กน้อยจังว่าลากว่าให้ได้กินอันนั้น
ช่วงปิดเทอมนะจ้า ผู้ใดอยากมาคลายร้อนอากาศมันอบอ้าวอีดีครับ มาได้จ้า
แต่ลาลิต้าก็ต้นหอมนะเติ้ล
เปิดทุกวันนะจ๊ะ น่าจะ เปิดทุกมื้อมันบ่เปิดทุกวัน
10 โมง 10 โมง
10 โมงถึง 10 โมงเย็น
ถึง15 17 นาฬิกา 5 โมง
10 โมงถึง 3 ทุ่มถ้าอยู่ถึงนะ
ถ้านั่งกินข้าวกินบรรยากาศก็
ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มข้าเจ้าก็บ่ได้ล็อกข้าเจ้าล็อกประตูทางเข้าไว้ ไม่ให้ออก มาด้วยจ้าอากาศร้อนๆ
อะไรจังให้เจ้าจังเล่นน้ำอีหลีต้องหันต้องอยู่นี่นะเขา <laughs> มาเขางุ้มกุ้งนะเขาเล่นน้ำหาแพะนางแพ้
เอาเบอร์โทรไว้ได้บิม
เอาไปอยู่บ้านเอง
นี่ไงอ๋อมีนี่มี
มันมาดูมันมาเรื่อย
1,000 บาทมา1,000
อัตราค่าเช่าแพ
เบิดมือ1,000
อ๋อไม่ใช่ช่วงนี้ <laughs> ไม่มี
ผู้ใหญ่
ช่วงนี้บ่มีแล้วจ้า โอ้โห
เพราะว่ามัน
ช่วงนี้แพเปิดฟรีนั่งฟรีจะมานั่งเลย
จองราคา
ก็เสียบัตรเข้ามาเล่นน้ำแล้วก็นั่งได้เลย
พักมา
เอาแบบที่ก็ต้องเอา
ถ้าเหมามันก็ได้คนน้อยอ่ะ
มันบ่มีได้กินคนบ่เล่นเลย
เอาเด็กไม่กินเหรอนะ
โอ้ยมันเล่นน้ำบ่หิวหรอกมันหิวแตัวน้ำไปซื้อ
จิ้มหรอ
โอ้โหท่าสวยท่าสวย
ได้เล่นน้ำ
เล็กน้อยกำลังจะสไลเดอร์เลยจ้า
ให้
เขาจะกำลังทำ
ให้ซูซี่มันจะหน่อไม้เนี่ยมันหลวมเนี่ย
เดี๋ยวมันมีมันเกิดเขียนเลย ขอให้เอามาทิ้งน้ำ ละลายใส่แก้วก็ยังดีใส่หยอกไล่เด้แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่ได้เอาน้ำเอาหรือเปล่ามา
เอา
เอาเด็กน้อยบทสไลด์เอาสิมาลงทางนั้นเหรอเอา
เก็บเลย
เก็บไม่ฟัง
เอา
มันขึ้นมาได้
บอมันขึ้นไปแล้วมันสิลง
อ๋อมันสิลงมันลง เติ้ลขึ้นไปเลยลงมาให้เตาก็ได้ลงมาอีกก็ได้ เออ โยนอะไรเนี้ยไปอีก
กินกินว่าหนังกินไหม กินเล็กกินเล็ก
หิวกิน
ไปนั่งกินไปนั่งกิน
ปีมฮะ
เอาแก้วนี่เรียกเด็กน้อยอยู่นี่
ซูซี่มันไหมเนี่ย หลวม
ไม่มีไม่มีแล้ว หมด
ไม่ เดี๋ยว เอาใหม่ได้ไหม
จบแล้วก็เล่น
เอาเอามาเห็นนี่บ่นะ
ขอโทษนะคะ ช่วงแรกไม่ได้เช็คไอเสียงเพิ่นใส่ไม้ตัวไม้นะคะ เสียงไม่ดีเลย เสียงฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวสักแป๊บจะไลฟ์ใหม่นะคะ
ค้างกับฮะดีค้างนะ
มันเลิกเข้าใจบ่ แม่พี่ฟังเด้อบ่ทันเด้อพอแซมมึงมาเอาบ่ทันไหน คนนึงลงน้ำอะไรพอตายลูกเดียว
เอาใหม่ไหมบ่แม่นตูในจังร้อยเป็น
แล้วแม่ไปสิตายก่อนกัน
เดี๋ยวออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่เนาะเพราะว่าไลฟ์เมื่อกี้ต้นคลิปอะค่ะ เสียงไม่ค่อยดีนะคะ
มันโดดลงมาทันก็ยังได้คิวพื้น
มีซูซี่ไง
เยอะ